หน้าใหญ่พิเศษนะ มันกางใช้งานยังไงเราปรับสูงสุดใช่ไหมมันจะได้ประมาณมินรีวิวเป็นโต๊ะรีดผ้าทุกคน อันนี้คือออเดอร์กองไว้รอแพ็คนะ เดี๋ยวมินจะมากางให้เพื่อนๆดูกันว่าโต๊ะรีดผ้าของเราเนี่ย ตัวเนี้ยที่บอกว่าหน้าใหญ่พิเศษนะ ไม่ใช่คน <laughs> โต๊ะหน้ากว้างพิเศษหน้าใหญ่พิเศษนะ มันกางใช้งานยังไงใช่ไหมทุกคน นี่มันปรับได้ตั้ง6ระดับเด้อเพื่อนๆเห็นไหมข้างล่างมันจะมีตัวปรับประมาณนี้สูงมาก โอเค ประมาณนี้ทุกคน ยืนรีดนะไหนพี่ลองยืน <laughs> รีดสิมันได้พอดีเนาะระดับความสูงหรืออะไรเงี้ยคือแบบบางคนเขาชอบยืนรีดใช่ไหมเพื่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวทุกคน มาดูกันใหญ่มากนะ เพราะว่าเวลารีดเสื้อผ้าที่แบบเสื้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ แคบๆนะตรงเนี้ยใหญ่ใหญ่มากแล้วก็หน้ากว้างด้วย ใหญ่มาก ประมาณนี้ยืนรีดเนาะไหนพี่ลองแบบว่าปรับแบบระดับกลางๆก็ได้ กลางๆแบบนั่งรีดเหรอเอาเก้าอี้มานั่งดูดิว่านั่งพอดีป่ะ ไหน ไหนขอแบบนั่งแบบพอดีพี่ไหมพี่ว่า พอดีใช่ปะ หรือว่าเตี้ยไปพอดีพอดีตัวเองเนาะประมาณนี้ทุกคนมันปรับได้ เยอะอยู่นะ นี่ไง มันปรับได้อันนี้คือระดับแบบนี้ตั้ง6ระดับอะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็ตัวเนี้ย เราจะส่งแบบคละลายนะ แต่เพื่อนๆน่ะอยากได้ลายไหนโทนสีไหนใช่ไหมสามารถทักแชทแจ้งได้เลยนะ ว่าจะเอาลายไหนดูดิมีลายดอกลายสก๊อตเยอะแยะมากมายตามแม่บ้านชอบนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ที่วางตรงเนี้ยเป็นเหล็กนะเพื่อนๆตัวเนี้ยเป็นเหล็ก รับแบบเขาเรียกว่าเตารีดอ่ะเตารีดไอ้นุ่งไอ้น้ำอย่างเงี้ยรับน้ำหนักได้เยอะมากๆ